แล้วก็มีคนถามว่าทำไมต้องเป็ดยางใช่ไหมครับ
<chuckles>
การ debug
ค่ะเพราะว่า เพราะว่าปกเมื่อของ episode ที่แล้วอะค่ะ เห็นอาจารย์เอารูปเป็ดขึ้นมาแขวน <chuckles>
เออทำไมต้องเป็ดยาง
อืม ทำไมต้องเป็ด
คำตอบก็คือว่ามันมันมีหลักการ debug อยู่หลายแบบนะ อันหนึ่งเนี่ย ที่ได้รับความนิยมมากมากพอสมควรก็คือเอ่อ rubber duck debugging การ debug โดยใช้โดยใช้เป็ดยาง เราเราไม่ได้เอาเป็ดยางมาแล้วก็ให้มันแบบเข้าฌานแล้วก็
<chuckles>
แบบทรงเจ้าอะไรเงี้ยนะให้เราให้เรารู้บั๊กว่ามันเกิดจากอะไรอยู่ตรงไหนแก้ยังไงไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่าการ debug เนี่ยบางทีตัวโปรแกรมเมอร์เนี่ยมันหาบั๊กไม่เจอเพราะว่าเราเรารู้ดีในงานที่เราทำมากเกินไปจนกระทั่งเรามองข้ามขั้นตอนต่างๆคือเราเห็นเป็นภาพรวมหรือว่าเป็น abstract ไปหมด
ค่ะ
เราไม่คิดแตกรายละเอียดออกมาเพราะนั้นเราก็จะไม่เจอบั๊ก
อืมค่ะ
ดังนั้นวิธีการก็คือว่าเราเราจะต้องหาคนมาคนหนึ่งแล้วก็มานั่งฟังเราแล้วเราพยายามที่จะอธิบายคนนั้นฟังว่าเนี่ยไอ้ไอ้ flow workflow ต่างๆเนี่ยมันเกิดไอ้อัลกอริทึมมันมีขั้นตอนยังไงบ้าง
ค่ะ
พอเราพูดเราพยายามที่จะเรียบเรียงคำพูดหรือว่าพยายามคิดเรื่องนี้แล้วเพื่อจะอธิบายให้คนฟังได้เนี่ยเราก็จะเข้าใจตัวเราเองหรือว่าเข้าใจงานที่เราทำไปเนี่ยมากขึ้นหรือว่าอะไรที่เราลืมไปมองข้ามไปเราจะนึกขึ้นมาได้ทำให้เรานึกได้ว่าเออบั๊กมันเกิดจากไอ้นี่นี่เองอะไรเงี้ยแต่อันนี้การจะไปหาคนมานั่งฟังเราพูดยาวๆเนี่ยมันคงลำบากเพราะว่าคงไม่มีใครมาอยากนั่งฟังใช่ไหมครับหรือจะไปจับแมวมาตัวหนึ่งมานั่งฟังเนี่ยมันอาจจะฟังแป๊บเดียวแล้วมันก็หลับไป
อา <chuckles> ค่ะ มันไม่นั่ง <chuckles>
หรือไม่มันก็อาจจะวิ่งไปทำอย่างอื่นคือสมาธิสั้นใช่ไหมแมวใช่ไหม
<chuckles> ค่ะ
เพราะนั้นวิธีที่สุดวิธีที่ดีที่สุดแล้วก็ประหยัดเวลาคือว่าเราหาเป็ดยางมาไว้ตัวหนึ่งนะครับตั้งเอาไว้ตรงโต๊ะทำงานใช่ไหมแล้วก็ใช้มันทำหน้าที่เนี่ยเป็นผู้ฟังที่ดี
ก็คุยกับเป็ดเอา อ๋อ
คุยกับเป็ด
ค่ะ คุยกับเป็ด
เราอธิบายอะไรมันก็ยิ้มใช่ไหมมันก็ฟัง
ไม่เถียงด้วยอะ
มันไม่
ไม่หือไม่อือไม่แนะนำ
ไม่เถียงไม่หลับไม่หนีไปไหน
<chuckles> ถ้าเป็นคนเนี่ยน่าจะมีคำแนะนำกลับมา บ้าง อะไรเงี้ย เผื่อแบบนึกออก อาแต่พอดีว่าพอเป็นเป็ดปั๊บ
อืม
คนรอบข้างเขาจะงง ๆ เราหรือเปล่า นี่ นี่มันคุยกับเป็ด <chuckles>
อาจารย์เทพมีเป็ดยางที่โต๊ะทำงานไหมครับ
ก็ยังไม่มีเลยครับ <chuckles> แต่คิดว่าช่วยได้จริงๆนะเคยเหมือนกันที่คุยกับคนข้างๆเนี่ยแล้วก็แล้วก็รู้คำตอบของเราเองได้เลยแล้วมันก็เป็นการ debug เออ bug หายจริงๆเพราะว่าเราก็รู้แล้วว่าต้องทำอะไร